นู่นเดอะมอลล์บางกะปิ นั่นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีบางกะปิ และนี่อีกหนึ่งโครงการ The Origin ใหม่ในปีนี้ครับ เอ๊ะ อะไรยังไง อยากรู้ตามผมมาชมพร้อมกันเลยครับ
Am all the things I want. Gotta think about it, gotta dream about it, gotta find a way to do the things that make you feel good. Gotta think about it, gotta dream about it, gotta find a way to do the things that make you feel good. Let's go down the valley places I've never been.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สำนักงานขายของโครงการ The Origin ลาดพร้าว 111 กับสุดยอดแบรนด์คอนโดมิเนียม ขวัญใจ Gen Z ที่วันนี้เนี่ยมาบุกถึงทำเลลาดพร้าวบางกะปิกันแล้วนะครับ ที่ตั้งโครงการจะอยู่ติดกับถนนใหญ่ลาดพร้าว บริเวณใกล้กับซอยลาดพร้าว 111 โดยแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ ถือว่าเป็นแปลงที่ดินที่สวยมากเลย มีหน้ากว้างถึง 143 เมตรนะครับ ส่งผลให้อาคารที่ตั้งอยู่บริเวณแปลงที่ดินนี้เนี่ยจะดูโดดเด่นสุดๆ แน่นอนครับ แถมทำเลนี้นะครับยังถือว่าเป็นสุดยอด location ด้วย โดยจะอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับเดอะมอลล์บางกะปิ อยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าเพียงแค่ 111 เมตรเท่านั้น และยังรายล้อมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ขั้นสุดเลยครับ โครงการ The Origin ลาดพร้าว 111 นี้นะครับ จะเป็นโครงการคอนโดมิเนียม High Rise สูง 24 ชั้น มีจำนวนยูนิตพักอาศัย 644 ยูนิต ตั้งอยู่บนพื้นที่ขนาดใหญ่ประมาณ 3 ไร่กว่า มีที่จอดรถให้ประมาณ 33%ไม่รวมจอดซ้อนคัน และตัวอาคารเขานะครับ จะออกแบบมาในโทนสีเข้ม ตัดเส้นสายลายสีส้ม ดูโฉบเฉี่ยว ทันสมัย ทรงพลัง ดูมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ไม่หยุดนิ่ง เปิดรับวิวโล่งรอบทิศทางเลยนะครับ พร้อมดีไซน์ที่ตอบรับชีวิตวิถีใหม่ The Next Normal ได้อย่างสมบูรณ์แบบด้วยครับสำหรับส่วนกลางที่นี่เขาจัดมาให้ทั้งเยอะทั้งแน่น รู้ใจ Gen Z สุดๆเลยนะครับ เริ่มที่ชั้น ground เลย เมื่อเข้ามาในโครงการนะครับ เราจะพบกับจุด drop off ในร่มขนาดใหญ่ และบริเวณโดยรอบเนี่ยก็จะมีสวนสวยๆ สุดร่มรื่น พร้อมกับที่นั่งหลากหลายมุม ให้ลูกบ้านมานั่งพักผ่อนกันได้ด้วยครับ เมื่อก้าวเข้ามาในอาคารก็ร้องว้าวดัง ๆ กันได้เลยครับ กับล็อบบี้และ co-working สุดเวอร์วังอลังการ ที่ดีไซน์ได้ล้ำยุคดูหรูหรามากๆ พร้อมมุมนั่งรับแขก และมุมทำงานหลากหลายมุมเลยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอยังมี Co-Passion และสตูดิโอที่รองรับการทำงานของ Gen Z ยุค Next Normal กับการ work from home จะจัดประชุมทำงานไลฟ์สด ถ่ายรูปสินค้า ขายของกันได้อย่างมันสะใจเลยครับ และขึ้นไปที่ชั้น 4 ครับ จะเป็นโซนกิจกรรมที่ให้ลูกบ้านเนี่ยมา fit and firm กัน โดยโครงการจะเตรียมฟิตเนสและสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ไว้ให้นะครับ ฟิตเนสเนี่ยก็จะมีเครื่องเล่นที่ทันสมัยและครบครัน พร้อมตกแต่งได้สวยงามดูล้ำยุคมากๆ ส่วนที่สระว่ายน้ำนี้นะครับ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือแบบ free form เลย ความยาวสูงสุดถึง 29 เมตร ให้ลูกบ้านมาแช่น้ำมาว่ายน้ำออกกำลังกายกันได้อย่างเต็มที่เลยครับ แถมบริเวณข้างสระนี้นะครับ ก็จะเป็นโซนสวนสวยๆ พร้อมกับที่นั่งหลากหลายมุม ให้ลูกบ้านเนี่ยมานั่งพักผ่อนกันได้ ดูสดชื่นมากๆเลยครับ สำหรับชั้น 5 ถึงชั้น 23 นะครับ จะเป็นโซนพักอาศัย และนู่นเลยครับ โอ้โห โมเดลสูงมาก ที่ชั้น 24 นะครับ จะเป็นโซน Sky Lounge และโซน Co Kitchen ให้ลูกบ้านเนี่ยสามารถมาจัดปาร์ตี้สังสรรค์กัน พักผ่อนกันได้ บริเวณนี้นะครับ จะเป็นห้องกระจกรอบด้านเลย เห็นวิวมุมสูงสวยๆ ของลาดพร้าวบางกะปิ และบอกเลยนะครับว่าโดยรอบโครงการนี้นะครับ เราจะเห็นวิวโล่งสวยงามอลังการรอบทิศเลยทีเดียวครับ และยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ ขึ้นไปที่ rooftop ก็จะมีโซนกิจกรรมต่างๆ ที่ให้ลูกบ้านเนี่ยมาทั้งนั่งพักผ่อนชมวิวสุดฟิน และออกกำลังกายกันได้ โดยจะมี Triple Sky Lounge Sky Amphitheater และ Sky Jogging Track ครับ อุ้ย นี่นี่นี่ที่ชั้น 4 นะครับ แอบเห็นว่ามีห้องแบบ Duo Space เพดานสูง 4.2 เมตรด้วยนะครับ ไว้ใครสนใจก็เข้ามาดูกันได้แล้วกันนะ ตอนนี้นะครับถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปชมห้องตัวอย่างสวยๆของโครงการกันดีกว่าครับ ตามมาชมพร้อมกันเลยครับ ห้องตัวอย่างแรกที่จะพามาชมวันนี้นะครับ คือห้องแบบ one bedroom smart closet ขนาดประมาณ 25 ตารางเมตร ซึ่งถือว่าเป็น layout highlight ของแบรนด์ The Origin เขาเลยนะครับ มาพร้อมกับ walk-in closet ขนาดใหญ่สุดอลังการเลย หนุ่มๆ สาวๆ ที่มีสมบัติเสื้อผ้าเยอะๆ เนี่ยต้องถูกใจห้องนี้แน่นอนครับ มาเริ่มต้นที่หน้าห้องกันก่อนเลยครับ ที่นี่นะครับทุกห้องเขาให้ครัวปิดด้วยสำหรับห้องนี้เมื่อเข้าห้องมาจะพบกับโซนครัวก่อนเลย ในโซนครัวนี้นะครับจัดเต็มมากๆด้วย built-in เลยครับผม ฝั่งหนึ่งเราจะได้ชุดเคาน์เตอร์ครัว พร้อมกับ top กระเบื้อง porcelain นะครับแข็งแรงสวยงามและทนทานมากด้วย ส่วนด้านบนนี้ครับเป็นตู้ลอยครับผมให้เราสามารถเก็บของเก็บเครื่องปรุงต่างๆ ได้เพียบเลย hob hood sink มาครบ เตาไฟฟ้าแบบ 2 หัว แล้วก็ตัวนี้ครับซิงค์ล้างจานจะมีที่ปิดด้านครึ่งหนึ่งด้วยนะครับ ให้เราสามารถขยายพื้นที่ในการเตรียมอาหารได้ด้วย ดูดีเลยทีเดียวนะ ส่วนฝั่งนี้ครับก็จะเป็น built-in ตู้อเนกประสงค์ขนาดใหญ่ มีช่องให้สามารถวางกระเป๋าได้นะครับ หนุ่มๆสาวๆเนี่ยเข้ามาในห้องวางของซะก่อน แขวนกุญแจรถกุญแจบ้านตรงนี้ได้เลย ส่วนด้านล่างนี้ครับ โอ้โห ตู้รองเท้าครับ เก็บรองเท้าได้เป็น 10 คู่เลย เยี่ยมมากๆนะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยก็เป็นตู้ลอย ซึ่งสามารถเก็บของได้เพียบเช่นเดียวกันครับ และระหว่างโซนครัวกับโซน living นี้จะมีการแบ่งกั้นด้วยกระจกบานเลื่อน เปิดได้กว้างทีเดียวนะ แบ่งกั้นระหว่างโซนครัวและโซน living ให้เป็นสัดส่วนเลยครับทำอาหารกลิ่นก็ไม่รบกวนด้านในนะครับ ในโซน living นี้ครับมีขนาดใหญ่มากๆเลย เราสามารถวางเตียง king size ก็ยังได้เลยนะครับ แถมมุมนี้นะครับวางโซฟาขนาดใหญ่สัก 2-3 ที่นั่งก็กำลังดีเลยครับ และที่ด้านนี้ครับ built-in ชั้นวางทีวี พร้อมกับโต๊ะอเนกประสงค์ที่มีการเล่นระดับสวยงามแบบนี้ โครงการเขาจัดเตรียมมาให้เรียบร้อยด้วยครับ มาต่อที่โซนไฮไลท์ของห้องนี้เลยครับ ก็คือ Smart Closet หรือ Walk-in Closet ขนาดใหญ่นั่นเอง โดยโครงการจะมีการ Built-in ตู้ให้เต็มผนังด้านนี้เลยนะครับ เป็นตู้อเนกประสงค์ที่สามารถแขวนเสื้อผ้าได้หลากหลายมุมเลย แถมยังแขวนเดรสยาวคุณผู้หญิงได้ด้วย นี่สาวๆต้องถูกใจแน่นอนนะครับ จะเก็บกระเป๋าเก็บหมวกเก็บหนังสือต่างๆเนี่ยได้เพียบเพราะว่าเขามีการ built-in ให้เต็มความสูงจากพื้นถึงฝ้าเลยทีเดียวนะ ที่ด้านบนนะครับก็จะมีช่องเก็บของขนาดใหญ่ เก็บกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆ ก็ยังได้เลยครับ ส่วนมุมนี้ครับไฮไลท์เช่นเดียวกันเป็นมุมโต๊ะเครื่องแป้งนั่นเองครับหนุ่มๆสาวๆเนี่ยสามารถนั่งแต่งหน้าทำผมกันด้านนี้ได้เลยนะครับพร้อมกับชั้นวางของที่เขามีให้หลากหลายชั้นเลยทีเดียวนะครับเก็บน้ำหอมเก็บเครื่องประทินผิวได้บริเวณนี้เลยนะครับผมและผมแอบสังเกตเห็นนะครับว่าปลั๊กไฟหลายมุมในห้องนี้เข้ามาพร้อมกับ USB port ด้วยให้เราสามารถชาร์จอุปกรณ์ Smart Device ได้จากทุกมุมในห้องนี้เลยครับ และที่ Smart Closet นี้นะครับโครงการทำให้ดูเป็นไอเดียว่าผนังฝั่งนี้เราสามารถติดกระจกแบบเต็มแผงได้เลยเผื่อเวลาเราแต่งตัวเสร็จนะครับเราก็หันมาส่องเช็คความหล่อความสวยได้เลยนะ ต่อมาครับด้านนี้ครับพื้นที่ติดกันด้านนี้จะเป็นโซนห้องน้ำนั่นเองครับโดยโครงการจะให้สุขภัณฑ์อ่างล้างหน้าและฝักบัวอาบน้ำจากแบรนด์โตโต้เลยนะครับพร้อมกระจกบานกั้นอาบน้ำแยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้ชัดเจนเลยแถมยังมีปลั๊กไฟพร้อมกับเต้าแบบ USB และก็เบ้ากันน้ำเตรียมรอไว้ให้ด้วยครับ เมื่อกี้ Smart Closet แบบ 25 ตารางเมตร โครงการนี้ยังมี Smart Closet อีกหนึ่งแบบในขนาด 22 ตารางเมตรครับ ขนาดย่อมลงมาราคาเบาๆ แต่ฟังก์ชันการใช้งานครบครันเช่นเดิมครับ โซนหน้าห้องเป็นครัวปิด ตรงนี้ได้โซน Living ขนาดใหญ่อยู่สบาย และไฮไลท์ด้านนี้ครับ เช่นเคยเลยก็คือ Smart Closet หรือ Walk-in Closet สุดอลังการ พื้นที่เก็บของเพียบแบบมหึมาเลยนะครับ ห้องนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งห้องในขนาดเริ่มต้นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ มาต่อที่ห้องตัวอย่างถัดไปเลยครับ กับห้อง one bedroom ขนาด 25 ตารางเมตร เป็นห้องที่มี layout มาตรฐานยอดนิยมของทาง Origin เลยนะครับ โดยจุดเด่นห้องนี้ก็คือเขามีครัวปิดติดระเบียงนั่นเองครับ คุณพ่อบ้านแม่บ้านสายทำอาหารเนี่ยถูกใจแน่นอน สามารถเปิดประตูระเบียงระบายกลิ่นขณะทำอาหารได้ด้วย หมดกังวลเรื่องกลิ่นไปเลยนะครับ และสำหรับห้องนี้นะครับ เมื่อเข้ามาในห้องจะพบกับโซนแรกก่อนเลย ซึ่งก็คือโซน living ขนาดใหญ่นั่นเอง โดยโครงการจะมีการ built-in ชั้นวางทีวี แล้วก็ตู้อเนกประสงค์ไว้ที่ด้านหน้าห้องเลยนะครับ ให้เราสามารถเก็บรองเท้าเก็บของได้ด้วย ส่วนมุมนี้ครับ เราสามารถวางชุดโซฟาขนาดใหญ่ 2-3 ที่นั่งได้สบายๆ พร้อมกับชุดโต๊ะรับประทานอาหารสัก 2 ที่นั่งก็ลงตัวกับพื้นที่ดีเลยนะครับ และระหว่างโซน living กับโซนห้องนอน โครงการจะให้กระจกบานเลื่อนแบบ 3 ตอนมาให้ด้วย เป็นการแบ่งกั้นให้เป็นสัดส่วนเลยนะครับ เกิดความเป็นส่วนตัวในการใช้งานระหว่าง 2 พื้นที่นี้ด้วยครับ ที่ด้านนี้ครับห้องนอน โครงการให้ฐานเตียง พร้อมกับ built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ เต็มความสูงจากพื้นถึงฝ้าเลยนะครับ เก็บของได้เพียบ หน้าบานด้านหนึ่งก็เป็นกระจกด้วย ให้เราใช้ในการส่องแต่งตัวเช็คความเรียบร้อยก่อนออกจากห้องได้ด้วยนะครับ ส่วนมุมนี้ครับที่บริเวณด้านหน้าห้องน้ำนี้ยังพอมีพื้นที่เหลือนะครับ เราสามารถทำเป็น built-in ชั้นวางของหรือว่าตู้อเนกประสงค์เพื่อเก็บของเพิ่มเติมให้เต็มเนื้อที่ได้เลยครับ และสำหรับมุมครัวตรงนี้นะครับต้องเป็นโซนโปรดของใครหลายคนแน่นอน เราสามารถทำอาหารได้แบบจริงจังเลย เพราะเป็นครัวปิดติดระเบียงครับ โดยโครงการจะให้ชุดเคาน์เตอร์ครัว ตู้ลอย hob hood sink มาครบ พร้อมทำครัวได้อย่างสนุกสนานเลยนะครับ ส่วนมุมนี้ครับเป็นโซนห้องน้ำที่มีฟังก์ชันการใช้งานครบครันเช่นเคยครับผม สำหรับใครที่กำลังมองหาห้องขนาดใหญ่ พร้อมกับพื้นที่ห้องอเนกประสงค์ ผมขอแนะนำห้องนี้เลยครับ กับห้อง One Bedroom Plus ขนาดประมาณ 34 ตารางเมตร ห้องนี้ถือว่าเป็น rare item ของโครงการเลยครับ เพราะเป็นห้องมุม ซึ่งเปิดรับแสง 3 โซนเลยทีเดียว ทั้งโซน Living โซนห้องนอนหลัก แล้วก็โซนห้องอเนกประสงค์ครับ ได้แสงธรรมชาติแบบเต็มๆเลยทีเดียวนะ เข้ามาในห้องนี้ครับ โซนแรกที่จะพบก่อนเลยคือโซน Living นั่นเอง มีขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ built-in ชั้นวางของอเนกประสงค์พร้อมกับชั้นวางทีวีมาครบเลย และจุดเด่นของห้องนี้นะครับ ช่องแสงเขาใหญ่มาก สามารถเปิดออกไปสู่โซนระเบียงขนาดใหญ่ได้ด้วย ระเบียงห้องนี้ใหญ่จริงๆเลย เราสามารถวางชุดโต๊ะสนามได้ด้วยนะครับ ออกไปรับลมชมวิวได้สบายๆ ส่วนฝั่งนี้ครับ เป็นมุมที่ให้คุณพ่อบ้านแม่บ้าน สามารถมาทำครัวได้อย่างเพลิดเพลินครับ เพราะเขามีโซนครัวปิดอยู่ที่ด้านนี้เลย สวยงามลงตัวจัดสรรพื้นที่ได้เป็นสัดส่วนมากเลยนะครับ ตามต่อมาเลย ด้านนี้คือโซนห้องน้ำนั่นเอง ฟังก์ชันการใช้งานครบครัน และด้านนี้ครับที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือโซนห้องอเนกประสงค์ครับ เราสามารถประยุกต์ฟังก์ชันการใช้งานได้อย่างหลากหลายนะครับ ถ้าอยู่คนเดียวอยู่ 2 คนเนี่ย ห้องนี้อาจจะกลายเป็นโซนห้องทำงาน โซนห้องแต่งตัว แต่ถ้ามีบุตรหลานแล้วนะครับ ห้องนี้ก็ประยุกต์เป็นห้องนอนที่ 2 ได้เลย เรียกได้ว่าเราสามารถทำเป็น 2 ห้องนอนได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับ มาดูห้อง Master Bedroom กันบ้างดีกว่า โอ้โห Master Bedroom ห้องนี้ใหญ่มากๆ วางเตียงขนาดใหญ่ได้สบายๆเลยนะครับ พร้อมกับ Built-in ตู้เสื้อผ้ามาครบเช่นเคย และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Master Bedroom ในห้องนี้นะ เขาให้กระจกแบบ Bay Window ด้วย นี่มายืนตรงนี้นะครับ เปิดรับมุมมองได้กว้างกว่าใครแน่นอน สวยงามมากจริงๆเลยครับ ลาดพร้าวบางกะปิ ถือเป็นอีกหนึ่งทำเลที่ไม่เคยหลับไหล มีครบทุกสิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิต และจากที่ตั้งโครงการนี้นะครับ เราสามารถเดินไปเดอะมอลล์บางกะปิได้อย่างสบายๆเลย แถมบริเวณนั้นเนี่ยยังมีทั้งโลตัส แมคโคร ตะวันนา เรียกได้ว่าทำเลนี้อุดมสมบูรณ์ขั้นสุดจริงๆครับ สำหรับใครที่ต้องการใช้บริการทางการแพทย์นะครับ บริเวณนี้ก็อยู่ใกล้กับสถานพยาบาลชั้นนำมากมายเลย จากตรงนี้เนี่ยเดินไปเพียง 140 เมตรเท่านั้น ก็ถึงโรงพยาบาลเวชธานีแล้ว และทำเลนี้นะครับยังรายล้อมไปด้วยสถาบันการศึกษาชั้นนำมากมาย อย่างนิด้า มอราม โรงเรียนบางกะปิ โรงเรียนบดินทร์เดชาเป็นต้นครับ ในเรื่องของการเดินทางอดใจรออีกนิดเดียวครับ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองหน้าโครงการนี้ใกล้จะเสร็จเต็มทีแล้ว ปีหน้าได้ใช้กันแน่นอนครับ โดยจากที่ตั้งโครงการเดินไปเพียง 111 เมตรเท่านั้น ก็จะถึงสถานีบางกะปิแล้วนะครับ จากจุดนี้นั่งไป 1 สถานีจะถึงลำสาลีอินเตอร์เชนจ์เปลี่ยนเส้นทางไปรามคำแหง ด้วยรถไฟฟ้าสายสีส้มได้ด้วย และในอนาคตก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลอีกหนึ่งสายมา interchange ที่นี่ครับ และจากที่ตั้งโครงการนะครับ 11 นาทีเท่านั้นก็จะดิ่งตรงเข้าสู่ hub รัชดาลาดพร้าวได้เลย ไปเปลี่ยนเส้นทางใช้รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน มุ่งหน้าเข้าสู่รัชดา พระราม 9 สุขุมวิทอโศกได้ภายในพริบตาเลยครับ และส่วนกลางกับห้องพักที่นี่นะครับ ก็ออกแบบมาได้ตอบโจทย์ ครบทุกความต้องการของ Gen Z และรองรับชีวิตวิถีใหม่ ให้ work from home และใช้ชีวิตได้อย่างสนุกไม่มีเบื่อกันไปเลยครับ วันนี้ The Origin ลาดพร้าว 111 เปิดให้เข้าเยี่ยมชมสำนักงานขายกันแล้วนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาโครงการคอนโดมิเนียมที่ตอบโจทย์ครบทุกไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ บนทำเลลาดพร้าวบางกะปินี้ ต้องไม่พลาดกับโครงการ The Origin ลาดพร้าว 111 ครับผม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ โอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อ ติดตามชมได้ที่เพจพ่อบ้านบ้าคอนโด หรือ YouTube Channel ก็ได้นะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
On the screen, I never gave up on my California dreams. Now I am all the things I've done. I am all the things I want.